สวีสวาด
นี่ไงกับ
มิ่งบอกไปไม่ได้ติดลูกอยู่ ดาวหัว
ขาหลังยังเร็ว
อันนั้นนะฮะ น่าจะตกมันแต่ว่ายังไม่แรงมั้งหรือยังไง ยังไม่ออกลึงนะครับ ชื่อฟุก
กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ กดเลยค่ะ
น้อง2 เดือนเอง ข้างหลังนั่นคือพี่อะไรนะคะ
เสือครับ
พี่เสือ พี่เสือนะคะ พี่เสือและน้องมิ่งมงคล
ไปใส่นะ
ขี่รถหาผู้บ่าวครับ
โอ้
นี่สาวลูกสองนะครับ
สาวลูกสอง
ครับ
ปาโท
ไม่เหมือนคุณหรอกคุณไปหาเที่ยวตะปา
ไปหาเจ๊ไหมเจ๊ก็สาวลูกสองลูกสาม มากับแม่ปีใหม่นะครับมือถ่ายโอ้โห
ครับแม่ตายครับ ให้หางดีครับ
เอาไอ้มิ่งกลัวนะครับมิ่งกลัว
จำได้บ่ละตา กระทะกันบ่กระทะกัน
มาได้สาวเขาจะไปเลาะหาผู้เบา
เพราะว่านะครับ
ปีใหม่นี่ห่างมา5 ปีใช่ไหม
4 ปีกว่าแล้วครับนี่
จะเข้า5 ปีแล้วครับ
จะเข้า5 ปีแล้วครับ
คือบอ
เดี๋ยว
ฮะ
แต่แบบคนนอกก็จะได้เขาอยู่ดีสบายบ่ไปเลย
เออ
พ่อไปพ่อผู้บ่าวไปสิ
ไปจะพาไปหาผู้บ่าว นั่นนะนั่นนะ
เข้าป่า
แล่นของป่าผู้บ่าว
ครับนี่ครับเป็นเพื่อนกันครับอันนี้เป็นพี่นะครับถ่ายเป็น
เป็นน้องเองนะ
ครับ
ตายจักปีครับ
มีแม่งานเป็นพี่
ตายจักปีเหรอ
ตายกำลัง18ครับ
18หางดี
นี่เท่าไหร่ได้ แม่แป้ว่าพี่16ก็เป็นน้องแม่ตายตัว
เออ
เป็นน้องแม่ตายไม่อยากคิดเหรอลืมหรือเปล่าลืมหรือเปล่า นี่อีก15 ปีโอ้ต้อง
เราจะไปหาผู้สาวผู้บ่าวกัน
แกมาอยู่หมู่บ้านช้างดุล เห็นบอกมันถามกันเลยเราสั่งไม่รู้ถามกันครับ
มีงานแม่พวกแม่ทำอะไรกันนี่ เออ แม่ของหนูดาวกับแม่ของปีใหม่กำลังจะชวน แม่ของมิ่งนะครับ ไปหาผู้เบา
หางชี้แล้ว
เอาหางชี้นะครับ อันนี้คืออาการของช้างคึกนะครับ เนี่ยเวลาเจอกันจะเป็นงี้แหละ เนี่ย
อย่าไปหากล้วยหาอ้อยเด้ออย่าไปหาปลาเด้อ จะได้ของปลาเด้อ เอาอย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะ
สวีสวา มิ่งบอกไปไม่ได้ติดลูกอยู่ เอาแล้วแม่ของดาวหางชี้แล้ว หางชี้แล้ว ไปแล้วครับ แม่มิ่งบอกเดี๋ยวให้ลูกโตก่อน เดี๋ยวก็เจอกันใหม่นะสาวๆ โอ้โห โอ้ตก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 
น้องบอกเดี๋ยวพาไปดูทองใบก่อน ค่ะไปดูคุณตาใช่ไหม โดนฟาดเมื่อวานไม่เข็ดเลย
ไอ้ยาตะแคง ไอ้ยไอ้นะอันนะ
ชอบอ้นนะเนี่ย
เมื่อวานโดนฟาดไปทีแล้วต้องระวังตัว
อัน โอ้โห
ระวังนะคะแรงเยอะ
เดี๋ยวนี้ขาหลังยังเร็ว
อันนั้นนะฮะ
นั่นนั่นนั่น ดาวขา
ไม่กล้าเข้าใกล้เลย
วันนี้ไม่ไปเล่นนะฮะแม่วอน เมื่อวานพากันไปไหนครับ
ไปเล่นน้ำชีค่ะ
มีปิงไหม
มีค่ะ
เอาคือน้ำซี่คือมีปิง
ปิงกัดที่เลิศรักด้วย
อ๋อน้ำมันนิ่ง
เมียน น้ำมันเหลือน้อยแล้วค่ะน้ำมันใกล้จะแห้งแล้ว
อืม
ดาวพร้อมบวกแล้ว
เฮ้เฮ้เฮ้
หันตูดให้เลยอ่ะ
ป่าดีแล้วเนี่ย
ดาวดินวียะ แม่ตีได้ลูกอย่าดื้อ ไปเบิ้งในของ
แต่ก่อนมาตอนนั้นมาดาวยังเป็นเด็กอยู่ใช่ไหมครับ
ดาวหยุด เหยียบพร้อมหนึ่งสองสามดาวหยุด
อันนี้พี่เบลไง
ประมาณสิ้นปี
พี่เบลไม่ใช่พี่อ้นแล้วไม่ต้องแกล้ง
เฮ้ยพี่มารอบแรกมันดาวยังอยู่กับแม่อยู่เลย
ตอนสิ้นปี
ลูกพี่เบล
ตอนสิ้นปีประมาณครึ่งปีแล้วอะไม่ได้มา
อันนั้นพี่อ้นแกล้งมัน
อืม
ประมาณ เราพี่มาก่อนตอนมาเชียงใหม่
อ๋อใช่ใช่
ตอนไปเชียงใหม่ด้วยกัน แล้วก็ ตัวเล็กกว่านี้แล้วก็ยังไปโชว์ตัวอยู่ตรงนู้นอยู่เลยยังซนอยู่
อืม
จ้าลูก
เข้าใกล้ไม่ได้เลย
อืม
เดี๋ยวนี้เข้าใกล้ไม่ได้แล้ว
โอ้ย
ดาว
ไปหาคุณตาครับ
ไม่ชอบพี่อ้นอ่ะพี่อ้นขี้แกล้ง
ไม่เขา อย่างเงี้ยเขาชอบแกล้ง
นะคนดีคนเก่งนะลูก
นี่อ้วน
ไอ้อ้วน โอ้โหขึ้นมาตรงคอ
บางคนเขานี่เลยค่ะลองนี่เลยค่ะเขาห้องดากเลยค่ะบางคน
เนี่ยเข้าไปแล้วค่ะ
ไปขี้ดื้อ
คิดดิ
ดื้อที่สุด
ขาหลังก็เร็ว
ว้ามาดูน้องแก้วตานะครับนี่
พิงดูนี่นะ
ที่อยู่ในช่องแก้วตาแฟมิลี่นะฮะ ที่ชอบขึ้นขอนไม้นะ ทีนี้ดูไอ้ดาวมาละ อุ้ยฟุกตกมัน ไปดูฟุกดีกว่าครับ เรามาดู พี่ฟุกเรานะครับน่าจะตกมันวะนี่ สูงยาวขาวดี ว้า พี่ของบัวบานครับ แต่ว่าคนละแม่ ฝีที่ขารักษาหายแล้วนะ โอ้ เป็น ช้างงาที่ สูงที่สุดเลยก็ว่าได้ อยู่ในช่องแก้วตาครับไปสามารถ ดูไปแล้วเขาก็ลักษณะเหมือน พ่อเขาก็สูงนะครับ เย่ น่าจะตกมันแต่ว่ายังไม่แรงมั้งหรือยังไง ยังไม่ออกกระลึงนะครับ ชื่อฟุก บัวบานโตไปก็น่าจะประมาณนี้แหละหน้าตาเขา แต่อันนี้เนี่ยพ่อเขาก็สูงแม่เขาก็สูงนะครับจากที่เขาเล่ามา ก็เลยสูงแบบนี้นะฮะ แล้วเวลาเขาเดินก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาด้วยนะ เขาจะเดิน จึ๊บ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  ตกมันมาลุง โอ้ ตกมันวันเกิดน้องดาวนะครับ นี่ยังตกไม่แรงนะครับ
อะไรให้น้ำกินแล้ว
ดูพ่อหนูดาว
ยัง วันนี้กำลัง
นี่พ่อหนูดาวนะครับ ป้อมๆเหมือนกันเลย ตาเหลือกๆเหมือนกับไอ้ดาวเลย คิดอีก แก้วตา แคมเมรี่ โตแล้วนะครับเนี่ย ก็จะมีลูกชายสุดหล่อนะครับน้องแม็กนะครับคอย ถ่ายคลิปให้ดูนะครับ แล้วก็ไหนนพรัตน์นพรัตน์ ก็อย่าลืมไปดูที่ช่องของเขานะ นี่เห็นไอ้นี่แล้ว รู้เลยว่า พ่อไอ้ดาว ตุปุเหมือนกันเนี่ย พวกงาใหญ่เนี่ย ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ